สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือ Yggdra Chronicle ในเซิร์ฟไทยนะ ตอนนี้ก็เปิด Close Beta ให้ลองเล่นแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมนะครับ ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนั่นเองนะครับ อ่า มาดูกันดีกว่าว่า จะมีอะไรแตกต่างจากที่เราเคยไปลองเล่นมาในประเทศอื่นบ้างหรือเปล่า อ่า เริ่มมามีข้าม tutorial นะครับ คือใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ ไม่เคยลองใน store นอกนะ แนะนำว่าไม่ต้องข้ามนะครับ ลองระบบก่อนนะ หรือหรือถ้าอยากจะรีเลยก็ข้ามก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะครับ อ่ะโอเค เข้ามาก็ตั้งชื่อนะครับ เหมือนเดิม เท่าที่เห็นนี่คือมีภาษาไทยแล้วนะ สบายเลย อ่ะ เดี๋ยวขอเร่งเสียงนิดนึงนะครับ โอเค รู้สึกว่า Close Beta จะได้ถึง ห้า วันนะครับ น่าจะได้ลองการ์ดที่เป็น Support ที่เป็น monster นะครับ
今度のいたずらは何にしよっかな。
นะ ถ้าเกิดใครเล่นเร็วๆก็น่าจะปลดได้ถึงนะครับ
あ、部室を猫グッズまみれにしちゃおっかな。
ส่วน Caris Diary ที่เป็นตัวละครฟรี เจ็ด วัน น่าจะยังไม่ปลดนะครับ เพราะว่ามันไม่ครบใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันจะต้องเล่นถึง เจ็ด วันนะครับ ถึงจะได้ตัวฟรี ห้า ดาวที่อ่าเลือกสายได้นะครับสำหรับ Caris ตัวเนี้ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมี สาม สายเลือกโล่เลือกแถวกลางดาบนะครับ หรือว่า heal ตัวหลังสุดก็ได้ แต่อันนี้ต้องเล่นครบ เจ็ด วันนะครับ เซิร์ฟไทย Closed Beta นี่น่าจะยังไม่ได้ถึงนะครับ
今度ベルゲン島でお祭りがあるんだけど、
อ่ะ
一緒に行かない？
เริ่มมามีเพชรอยู่ ห้าพันสองร้อย
幼馴染だし、
นะครับ
別に二人っきりでも平気でしょ？
แล้วก็ตู้กาชา
マスターのために前にノロネささやかです。
สำหรับตู้กาชานะครับ อ่ะก็เป็นตามคาดนะ คือตู้แรกเป็นอาพิษนะครับ ใครที่อยากจะลองตัวอาพิษนะ ก็สุ่มตู้นี้นะครับ ให้ได้อาพิษก่อนนะครับ แล้วค่อยไปสุ่มในตู้ของ Star d a t นะครับ ที่เป็น reroll ได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะ ตรงนี้เนี่ย แนะนำนะครับว่าเลือกตัวอิสกานะครับ ตัวนี้แรงสุดในตู้นี้แหละนะครับ อ่ะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว tier list ที่ค่อนข้างโหดนะครับสำหรับ tier list นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่ผู้เล่นญี่ปุ่นเขาเคยเล่นไว้นะครับ อ่ะตัวที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็ที่ผมลองเล่นมาแล้วเนี่ย มันจะมีตัวสเตฟานีนะครับ ตัวเวทนะ แล้วก็อิสกานะครับ ตัวนี้จะจะโหดสุดสเตฟานีแต่ว่าสุ่มยากสุดเป็นตัวเวทสีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัวเวทสีแดงเนี่ยจะเป็นอิสกานะครับ ส่วนตัวเฮเลนาตัวหน้าสุดเนี่ยมันจะเป็นแท้งที่เก่งสุด แต่ว่ามันยังไม่มามาตู้หลังๆนะครับ น่าจะต้องรอเปิดจริงเนาะ ส่วนตู้ Pick Up อาพิษนะครับ อยู่ใน tier A นะ แล้วก็ ตัว ulti หมู่อีกตัวหนึ่งที่เป็น ulti หมู่กายภาพก็คือยูเลียนะครับ อยู่ ulti อ่ะอยู่ tier A เหมือนกันนะครับ แล้วก็นัจ้าอยู่ tier A ตัว heal อย่างมิโคโตะนะครับ ก็อยู่ tier A ตัว damage อย่างนายุตะก็อยู่ tier A นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็น tier list นะครับ ของผู้เล่นญี่ปุ่นเขาทำไว้นะครับ สำหรับสุ่มในตู้ reroll ได้หนึ่งร้อยเนี่ย มันจะไม่มีตัวสเตฟานี่นะครับ มันจะมีอิสกานะครับ ที่เป็น tier S ใช่ป่ะ มียูเลียนะครับ นาจ้า อาพิษนะครับ ที่อยู่ tier A นะ มิโคโตะก็ไม่มีนะครับ เออ นะครับ ถ้าจะลองก็จะลองได้แค่อิสกา ยูเลีย นาจ้า อาพิษ ลองดูแล้วกันนะครับ เออ แต่ผมลอง ลองมาหลายรอบหลายเซิร์ฟแล้ว อิสกาแรงสุดนะครับ โอเค อ่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้ pick up นะครับ ก็เป็นตัวอาพิส ตัวนี้จะมี skill ที่สองนะครับ การ์ดที่เลเวลสองกับเลเวลสามเนี่ย สามารถผนึกศัตรูได้ คือมันยั่วยวนให้ศัตรูเขาเรียกว่าอะไรนะ ขยับไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะไม่โจมตี โอกาสออก โอ้โห ศูนย์จุดเก้า เองนะ rate up <laughs> ถือว่าน้อยมากนะ อ่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็ skill แรกนะครับของอาพิสเนี่ยจะเป็น skill โจมเนอะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ก็คือทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่ม แต่ว่าต้องเป็นการเลเวลสองกับเลเวลสามนะครับ อ่ะส่วน skill ที่สองเป็นผูกมัดเนี่ย โอกาสติดหลงไหลนะครับ มันมันจะมีเอฟเฟกต์ที่จะทำให้ขยับไม่ได้ด้วยนะ จริงๆนี่น่าจะแปลมาไม่ครบหรือเปล่า นะครับ เออ อย่างนี้ต้องลองเองอะนะ ถึงจะรู้มันจะติดเป็นรูปหัวใจนะครับ เออ นี่ไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดหลงไหล อ๋อ ถ้าสามดาวคือติดแน่นอน ไม่ยอมเขียนบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เออ นะครับ แล้วก็ skill ulti เนี่ย จะทำให้การใช้ skill ที่หนึ่งนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตีเบิ้ลนะครับ ตรงนี้จะเร่ง damage เวลาสู้พวกบอสได้นะ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ ส่วนใครอยากไปลองสเตฟานี่เนี่ย ต้องมาตู้อัญเชิญวาคิลี่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีอัตราการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก ถือว่าน้อยมากนะครับ รู้สึกว่า ของญี่ปุ่น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เราก็ว่าน้อยนะ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ <laughs> ใครอยากจะรีหาสเตฟานี่เพื่อลองก็ได้นะ แต่แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่วันจะได้นะครับ ก็ต้องลองดูเองละกันนะ อ่ะโอเค ก็แนะนำว่าเพชรที่มีเนี่ยนะครับ มาสุ่มตู้นี้ให้ได้อาพิษดีกว่า จะได้ลองเล่นด่านไปไกลๆ เพราะว่า มันจะมีเรื่องการเล่นด่าน hard เพื่อฟาร์มเศษตัวละครฟรีนะสำหรับสายฟรีสำหรับสายเติมเนี่ยเราข้ามไปเลยละกัน เพราะว่ายังไงก็เติมอัดเอาทุกตัวทุกตู้ได้หมดอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ปริมาณเงิน แต่ว่าสายที่แบบเล่นโดยงบที่จำกัดหรือว่าสายฟรีเนี่ย อ่า มันต้องเน้นเรื่องการฟาร์มเศษเป็นหลักนะ เกมนี้มันจะมีด่าน hard ที่ฟาร์มเศษได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด่าน normal ธรรมดาเนี่ย จะได้เศษตัวละครนะครับ ตัวละครหนึ่งดาวที่เขาแจกฟรีมาตอนเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราฟาร์มเศษจาก การเล่นด่านธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ จะปลดได้ถึงสามดาวนะ แล้วก็จะเป็นตัวที่เราสามารถปลดขึ้นสี่ดาวได้ นะครับ พอปลดสี่ดาวจะปลด passive ได้นะครับ โอเค สุ่มเลย โอ้ ดูแล้วน่าจะออกยากพอสมควรนะครับ รอบแรกคือไม่ออกเลยเลย
マルルです。
เกลือ น่าจะสุ่มได้ประมาณ สาม multi หรือเปล่า หรือสี่ multi มีอยู่ ห้าพัน เพชรนะครับ โอ้โห รอบสอง เกลือ
僕はエマ。
รอบสาม อ่ะ ได้สี่ multi นะ ถ้าตู้นี้ โห ไม่ออกเลย
私。
อ่ะ multi สุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะออกนะ เมื่อกี้ขึ้นโหลด <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่ใช่กันดั้ม ยังไม่ออกนะครับ สี่ multi ไม่ออกอะไรเลยนะครับ
フォールゴス。
อ่ะ สำหรับคนที่อยากลองระบบนะก็
今度ビルゲン島でお祭りがある。
ลองสุ่ม ในตู้ Star Dash เพราะตรงนี้จะการันตี ยู อาร์ หนึ่งตัวนะครับ ลองก่อนได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองแบบเซตทีมเวลาลุยด่านยาวๆอะไรแบบนี้นะครับ
ねえねえ、よかったら一緒に街に行かない？
ก็รีไอดีเอานะครับ
助けを求める人がいるかもしれないからね。
สำหรับวิธีการรี ไอ ดี นะครับ
あと一緒にランチも行きたいし。
ก็กดไปที่ขวาบนตรงนี้นะ แล้วก็กดจัดการบัญชีนะครับ อ่ะ แล้วก็ลบบัญชี แล้วก็พิมพ์ยืนยันการถอนตัวพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ ตามเขาแล้วก็ตกลง แค่นั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยว
今度のいたずこちらから
ลอง gameplay ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ
どう
แต่ส่วนมากคนที่ติดตามใน channel เนี่ย ก็น่าจะเห็น gameplay แล้วล่ะ นะ จริงๆนะตัวเริ่มต้นห้าตัวนี้ที่เขาแจกนะครับ มันเล่นได้ นะ คือเล่นไปได้จนถึง ประมาณสัก เลเวล สิบกว่าๆทีนี้มันจะต้องเริ่มอัดของอัดเลเวลนะครับ ให้กับตัวละครซึ่งตัวคริสตัลน่ะมันจะมีจำกัดนะครับ
マスター、バトル中はこちらには来れる。
เออ คือถ้าอยากจะได้เพิ่มเนี่ยต้องซื้อเพชรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาคริสตัลหรือว่า อี เอ็กซ์ พี มาอัดให้ตัวละคร ธรรมดาทั่วไปอ่ะที่เราไม่คิดจะใช้ยาวๆอ่ะ มันจะเป็นการเปลืองทรัพยากรเกินไปนะครับ เดี๋ยวหลังๆจะไม่มี นั่นแหละนะครับ ถึงต้องทำการรีหาตัวที่ดีๆอ่ะ
行くよ。
อย่างตัวเอริก้าเนี่ยมี skill สามารถ stun ศัตรูได้นะครับ แต่ว่ามันจะตีได้แค่ตัวแถวหน้านะ โอเค
うさちゃんに全部お任
อ่ะเดี๋ยวถ้าลอง gameplay นะครับ ก็คือแค่นี้แหละ gameplay นะด่านที่เป็นบอสก็จะมีสอง wave นะครับ ประมาณนั้น
各章のごまたこれま今回よくマスター、こちらには
อ่ะใครที่อยากลองระบบก็สามารถลองพวกนี้ก่อนก็ได้นะ
敵が例えばマル
ส่วนใครที่อยากลองตัวไว้เล่นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าไปรีหานะครับ
行きます。トレーニングの成果、
อันนี้ผมเคยเล่นมาหลายเซิร์ฟแล้วไง
今こそ発揮するのです。
ทั้ง <laughs> ทั้งตั้งแต่เกาหลี
食らいなさい。
ญี่ปุ่น จริงๆจริงๆตั้งแต่ญี่ปุ่นรอบแรก แล้วมาเกาหลี แล้วมาญี่ปุ่นอีกรอบนึง <laughs> คือลองจนแบบรู้แล้วไง
全力前進。
เออ แต่ว่าในตอนนั้นน่ะ ไม่สามารถเติมเงินหรือว่าเติมแพ็คอะไรได้นะครับ อืม ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องแพ็คในเซิร์ฟนี้แล้วกัน
帰るまで気を抜かないでね。
แต่เท่าที่เห็นเนี่ย สุ่มยาก
どこかで、
สุ่มยากซีมัตติไม่ออกเลยอ่ะ
こちらでは、で宝箱は。
อาจจะต้องรีหลายรอบนิดนึง อ่ะ มาดูเรื่องแพ็คขายของแล้วกัน อันนี้จะเป็นพวก login นะครับ
今度ベルゲン島でお祭りがあるんだけど、
คือเกมนี้เพชรฟรีมีแจกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
一緒に行かない？
อ่า ไอ้ด่านที่เป็น Expedition น่ะ
幼馴染だし、
ก็สามารถ
別に二人っきりでも平気でしょ？
หาเพชรได้นะครับ
いらっしゃいませ。
อันนี้ร้านค้าธรรมดา
今度のいたずらは何にしよっかな。
โอ้ร้านแพ็คยังไม่ยังไม่เปิดนะ
部室を猫グッズまみれにしちゃおっかな。
ใช่ป่ะเออยังไม่มีให้ดูนะครับ อืม เพราะฉะนั้นยังดูไม่ได้ต้องรอตอน
君、もしかして今の話
เปิดจริงนะครับ
聞いてた？みんなには内緒。
อ่ะ โอเค เนื่องจาก ไอ ดี นี้ไม่มีตัวละครอะไรเจ๋งๆเลยนะ คงต้องรีนะครับ อ่ะ เราก็กดไปที่ลบบัญชีนะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า ยืนยัน การถอนตัวนะครับ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กด อ่ะ พิมพ์ผิดเหรอ อ๋อ ต้องมีกลับด้วย ยืนยันกับ การถอนตัว โอเค อ่ะ โอเค รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาหน้าแรกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปด้วยเกตเหมือนเดิมนะ อย่าเพิ่งไปผูก ไอ ดี นะ ไม่งั้นมันจะรีไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้ามบทฝึกสอนเหมือนเดิม เข้าไปสุ่มกาชาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเลทเนี่ยออกยากจริงนะครับ บอกเลยว่าออกยาก <laughs> หรือเราดวงไม่ดี หรือเป็นเพราะคนสุ่มเยอะ
今度ベルゲン島で
อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักที่หนึ่งนะครับ
マスターのた毎日ノロネが支え。
ดูซิว่าจะออกหรือเปล่าอาพิษ อ่ะ ต้องมาแล้วไหม ยังเงียบอยู่
戦慄。
อีกทีนึง ยังไม่ออกนะ
ソニアよ。
มา รอบสาม อ่ะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ นั่นแสดงว่าเมื่อกี้รอบแรกดวงไม่ดี จะได้ไหมอาพิษนะครับ
狼族族長。シャビンザラ商
อ่ะ ได้แล้วนะครับ
シルビアだ。
สมาพันธ์การค้าชาบินจาราเอ้ยเป็นซินเวียวอ่ะ
戦闘なら任せてもらう。
หลุดตู้
私がどんな敵でも熱してみせよう。
<laughs> เอ้ย นึกว่าจะออกเป็นอาพิษออกซินเวียหลุดตู้มาเฉย นะ ก็ยังไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีต่อไปนะครับ อ่ะ รอบนี้ไม่ออก
守り。何か困ったことがあったら
โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ
私に相談してね。
ขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ
なんせ私はバルキリー部の副部長さんだからね。
ก็ใครที่ลองระบบนะ พอรีได้เนี่ย ลุยไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีตัวละครแจกนะ อย่างวันที่อ่ะอย่างด่านที่หนึ่งถึงขีดสิบสี่นะครับ จะได้โมราน่าสามดาวนะครับ แล้วก็ด่านอื่นๆอีกเนี่ย
ここからいろんな冒険に行け。
มันจะมีปลดล็อกนะครับ ที่จะได้เศษตัวละครนะ นอกจากนั้นเนี่ย ถ้าปลดด่าน hard ได้ก็คือต้องผ่านด่านสามขีดสิบนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีในส่วนของการฟาร์มเศษตัวละครอยู่ด้วยนะครับ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ไปลองดูระบบละกันนะ
ここからいろんな冒険に行けるよ。
โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
お昼だね。
ขอจบไปเท่านี้ละกัน หากใครที่ชอบนะครับ
ねえねえ、よかったら一緒に街に行かない？
รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
助けを求める人がいるかもしれないからね。
ในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม
あと一緒にランチも行きたい。
สวัสดีครับ